คุณกำลังฟังพอดแคสต์ Satun Assembly of God ในหัวข้อเรื่อง พระเยซูกับหมายสำคัญของงานแต่งงาน อ่านโดยมนสิการมาประเสริฐ
พระเยซูกับหมายสำคัญของงานแต่งงาน งานแต่งงานไม่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของพันธกิจของพระเยซูเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องหมายของวาระสิ้นสุดของประวัติศาสตร์มนุษยชาติอีกด้วย เมื่อพระเยซูอายุ สิบสอง ปี พระองค์ได้เดินทางกับครอบครัวจากเมืองนาซาเรตขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็มเพื่อเข้าร่วมในเทศกาลปัสกา ครั้นเมื่อจบเทศกาล นางมารีและโยเซฟ บิดามารดาของพระองค์ได้เดินทางกลับบ้าน ในสมัยนั้นพวกเขาได้เดินทางเป็นหมู่คณะใหญ่ หลายๆครอบครัวและกลุ่มเพื่อนเข้าร่วมด้วยกัน พวกเขาไม่รู้เลยว่าพระเยซูไม่ได้เดินทางกลับมาด้วย พระเยซูยังคงอยู่ที่พระวิหาร ในเวลานั้นการเดินทางไปกลับเยรูซาเล็มใช้เวลาหลายวันทีเดียว เมื่อนางมารีและโยเซฟรู้ตัวว่าพระเยซูไม่ได้เดินทางกลับมาพร้อมกับพวกเขา พวกเขาก็ออกตามหาพระเยซู โดยเดินทางขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็มอีกครั้ง ใช้เวลาถึงสามวันจนได้พบพระเยซู พวกเขาพบพระเยซูนั่งอยู่ในพระวิหารท่ามกลางเหล่าธรรมาจารย์ พระเยซูกำลังฟังและไต่ถามธรรมาจารย์เหล่านั้นอยู่ พระเยซูตอบว่า พ่อกับแม่ตามหาลูกทำไม พ่อกับแม่ไม่รู้หรือว่าลูกต้องอยู่ในพระนิเวศของพระบิดา จากพระธรรมลูกาสอง ข้อสี่สิบเก้า พระเยซูได้เดินทางกลับเมืองนาซาเรตพร้อมกับนางมารีและโยเซฟ บิดามารดา ในขณะนั้นพระองค์ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มพันธกิจรับใช้ของพระองค์ในที่สาธารณะ นางมารีได้รับรู้และเก็บเรื่องราวทั้งหมดไว้ในใจ จากพระธรรมลูกา สอง ข้อห้าสิบเอ็ด งานแต่งงานที่หมู่บ้านคานา สิบเจ็ด ปีต่อมา พระเจ้าได้ทรงใช้นางมารีเพื่อปลดปล่อยให้พระเยซูได้ทำพันธกิจ ต่อหน้าบรรดาสาวกและสาธารณชน พระเยซูอยู่ในงานแต่งงานที่หมู่บ้านคานาในแคว้นกาลิลี ที่เจ้าภาพงานแต่งงานต้องเผชิญกับเหล้าองุ่นที่กำลังจะหมด ในยุคนั้น งานแต่งงานถือเป็นการเฉลิมฉลองครั้งใหญ่ของคนในชุมชน เจ้าภาพจะเสียหน้าอย่างมาก หากเหล้าองุ่นหมดก่อนที่งานเลี้ยงจะเลิก ผู้คนจะดูถูกเจ้าภาพ และกล่าวหาว่าเจ้าภาพไม่ใส่ใจดูแล เมื่อนางมารีได้บอกปัญหานี้กับพระเยซู นางมารีก็ได้กล่าวกับคนรับใช้ว่า จงทำตามที่พระเยซูได้สั่ง จากพระธรรมยอห์น สอง ข้อ ห้า นางมารีทำสิ่งนี้ลงไปด้วยความสงสารเจ้าภาพมิใช่อื่นใด แม้เป็นเพียงคำขอร้องง่ายๆต่อพระเยซู แต่เหตุการณ์นี้กลับเป็นการยืนยันถึงสิทธิอำนาจและเป็นสัญญาณแห่งหมายสำคัญของพระเยซูที่เป็นจุดเริ่มต้นของพันธกิจรับใช้ต่อหน้าสาธารณชน นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มีโอ่งหินตั้งอยู่ที่นั่นหกใบ เพื่อชำระตามธรรมเนียมของพวกยิว จุน้ำโอ่งละประมาณหนึ่งร้อยลิตร พระเยซูตรัสสั่งพวกคนใช้ว่าจงตักน้ำใส่โอ่งให้เต็มเถิด และพวกเขาก็ตักน้ำเต็มโอ่งเสมอปาก และพระองค์ตรัสสั่งพวกเขาว่าจงตักเอาไปให้เจ้าภาพเถิด เขาก็เอาไปให้ เมื่อเจ้าภาพชิมน้ำที่กลายเป็นเหล้าองุ่นแล้ว และไม่รู้ว่ามาจากไหน แต่คนใช้ที่ตักน้ำนั้นรู้ เจ้าภาพจึงเรียกเจ้าบ่าวมา และพูดกับเขาว่า ใครๆเขาก็เอาเหล้าองุ่นอย่างดีมาให้ก่อน เมื่อดื่มกันมากแล้วจึงเอาที่ไม่ค่อยดีมา แต่ท่านเก็บเหล้าองุ่นอย่างดีไว้จนถึงเดี๋ยวนี้เมื่อเราดูในข้อพระคัมภีร์ยอห์นที่ได้อธิบายเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ จะเห็นว่านี่คือจุดเริ่มต้นของพันธกิจที่พระเยซูได้ทำ เป็นครั้งแรกที่พระเยซูทรงทำหมายสำคัญของการอัศจรรย์ที่หมู่บ้านคานาในแคว้นกาลิลี และทรงสำแดงพระสิริของพระองค์ พวกสาวกของพระองค์ก็วางใจพระองค์ จากพระธรรมยอห์นสอง ข้อหกถึงสิบเอ็ด ภาษาที่ใช้ในช่วงนี้มีความสำคัญอย่างมาก มีความแตกต่างระหว่างคำว่าปาฏิหาริย์ หมายสำคัญ และการอัศจรรย์ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเมื่อพระเจ้าทำบางสิ่งที่เหนือธรรมชาติ ซึ่งเป็นสิ่งที่พระองค์เท่านั้นที่สามารถทำได้ การอัศจรรย์ทำให้คนเหล่านั้นที่เป็นพยานในเหตุการณ์ รู้สึกอึ้ง ประหลาดใจว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร ส่วนหมายสำคัญชี้ให้เห็นถึงเหตุการณ์ที่เฉพาะเจาะจงและมีความหมาย สิ่งที่พระเยซูทำในงานแต่งงานนั้น ช่างอัศจรรย์และน่าประหลาดใจ แต่ก็ยังมีความหมายที่ลึกซึ้งที่อยู่ในนั้น นั่นก็คือการอัศจรรย์นี้เป็นจุดเริ่มต้นของพันธกิจการรับใช้ของพระเยซู และพระเจ้าได้เปิดเผยถึงหมายสำคัญที่สำคัญอย่างมาก เพราะนี่คือจุดเริ่มต้นที่ประกาศถึงจุดจบ เรามาดูกันอีกครั้ง พระเยซูได้เริ่มพันธกิจครั้งแรกต่อสาธารณชนที่งานแต่งงาน และได้นำเหล้าองุ่นจากสวรรค์มาให้คนในงานแต่งงานได้ดื่ม อะไรคือสิ่งสุดท้ายที่พระเยซูจะทำในพันธกิจของพระองค์ ใช่เหตุการณ์ที่พระองค์จะเสด็จกลับมารับเราไปอยู่กับพระองค์หรือไม่ ใช่แล้ว พระองค์จะเสด็จกลับมารับพวกเราไปร่วมงานเลี้ยงสมรสของพระเมษโปดก จากพระธรรมวิวรณ์ สิบเก้า ข้อ หกถึงสิบ และนั่นจะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่พระองค์จะทำให้เราได้ดื่มเหล้าองุ่นจากสวรรค์ ดื่มเหล้าองุ่นจากสวรรค์ พระเยซูทราบดีถึงความสำคัญของหมายสำคัญเหล่านี้ ซึ่งเห็นได้จากมัทธิว ยี่สิบหก เมื่อพระองค์รับประทานอาหารมื้อสุดท้ายกับเหล่าสาวก แล้วพระองค์ทรงหยิบถ้วย เมื่อขอบพระคุณแล้วก็ส่งให้พวกเขาตรัสว่า จงรับไปดื่มทุกคนเถิด เพราะว่านี่เป็นโลหิตของเรา อันเป็นโลหิตแห่งพันธสัญญาที่หลั่งออกมาเพื่อยกบาปโทษคนจำนวนมาก เราบอกท่านทั้งหลายว่าเราจะไม่ดื่มจากผลของเถาองุ่นนี้อีกต่อไป จนกว่าจะถึงวันนั้น ที่เราจะดื่มกับพวกท่านอีกในแผ่นดินแห่งพระบิดาของเรา จากพระธรรมมัทธิว ยี่สิบหก ข้อ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า พระเยซูเริ่มต้นภารกิจของพระองค์จากเหล้าองุ่นในงานแต่งงาน หมายสำคัญนี้ไม่ได้เพียงเปิดเผยว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าแต่เพียงเท่านั้น แต่ยังเผยถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอน ถ้อยคำสุดท้ายระหว่างพระเยซูกับสาวกคือ พระองค์สัญญาว่าจะไม่ดื่มเหล้าองุ่นอีก จนกว่าจะได้ดื่มอีกครั้งในอาณาจักรของพระเจ้า สิ่งสุดท้ายสำหรับมนุษยชาติของผู้เชื่อ คือการได้ร่วมฉลองในงานสมรส กินและดื่มกับพระเยซูในสวรรค์ หมายสำคัญทั้งหมดนี้ ข้อเท็จจริงที่ผู้เชี่ยวชาญในพระคัมภีร์ได้ให้ความเห็นว่า โอ่งหินทั้งหก ในงานแต่งงานที่หมู่บ้านคานา น้ำในโอ่งหินทั้งหก ที่พระเยซูได้เปลี่ยนเป็นเหล้าองุ่นนั้น เล็งถึง หกพัน ปี ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ทรงจัดเตรียมที่สำหรับเราในแผ่นดินสวรรค์ การแต่งงานครั้งสุดท้ายที่จะเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติ คือการแต่งงานระหว่างพระเยซูและเจ้าสาว คือผู้เชื่อในพระองค์ ในสถานที่คือกรุงเยรูซาเล็มใหม่ เป็นที่ซึ่งพระเจ้าจะทรงเช็ดน้ำตาทุกหยดจากตาของพวกเขา จะไม่มีความตาย การเศร้าโศก และการร้องไห้อีกต่อไป จะไม่มีความเจ็บปวดอีกต่อไป เพราะยุคเดิมนั้นได้ผ่านพ้นไปแล้ว จากพระธรรมวิวรณ์ ยี่สิบเอ็ด ข้อ สี่ เช่นเดียวกับในศตวรรษที่หนึ่ง เจ้าบ่าวได้ละเจ้าสาวของตนไว้ที่บ้านของเจ้าสาว เพื่อที่จะเตรียมสร้างบ้าน หรือเรือนหอ ไว้ที่บ้านพ่อของเจ้าบ่าว เช่นนี้แหละ พระเยซูก็ได้ขึ้นไปบนสวรรค์ เพื่อเตรียมบ้านให้กับเจ้าสาวของพระองค์ อย่าให้ใจของพวกท่านเป็นทุกข์เลย พวกท่านวางใจในพระเจ้า จงวางใจในเราด้วย ในพระนิเวศของพระบิดา เรามีที่อยู่มากมาย ถ้าไม่มีเราคงบอกท่านแล้ว เพราะเราไปจัดเตรียมที่ไว้สำหรับพวกท่าน เมื่อเราไปจัดเตรียมที่ไว้สำหรับท่านแล้ว เราจะกลับมาอีก และรับท่านไปอยู่กับเรา เพื่อว่าเราอยู่ที่ไหน พวกท่านจะได้อยู่ที่นั่นด้วย จากพระธรรมยอห์น สิบเสี่ ข้อ หนึ่งถึงสาม พระเยซูได้จากพวกเราไปเพื่อที่จะเตรียมบ้านบนสวรรค์ในแผ่นดินของพระบิดา ขณะที่พวกเรารอคอยการเสด็จกลับมาของพระองค์ ให้เราระลึกถึงว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นแผนของพระเจ้าตั้งแต่ต้น พระบิดาให้พระเยซูทำหมายสำคัญในงานแต่ง พระเจ้าก็จะให้มนุษยชาติได้ร่วมแต่งงานกับพระเยซู พระเจ้าใช้หมายสำคัญเหล้าองุ่นเพื่อเล็งถึงเมื่อพระเยซูพระบุตรของพระเจ้าเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง จะมีการดื่มฉลองครั้งใหม่ในงานเลี้ยงสมรสของพระเมษโปดก มันช่างเป็นวันที่น่าปลื้มปิติยินดีเสียจริง แปลจากบทความของอาจารย์จิมมี่ อีแวนส์